บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อบ้านสวนเนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด เมื่อแรงแล้วพี่น้อง เมื่อวันพุธลาวพัฒนาสามตัวมันออก สี่แปดศูนย์ล่างขึ้นหนึ่งสี่เนาะพี่น้องล่างหนึ่งสี่ ของพ่อบ้านสวนบ่เข่าพี่น้องหลุด หลุดมัด นี่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งความพี่น้อง หลุดมัดบ่เข่า เมื่อวันจันทร์บัดเข่าตรงๆเนาะพี่น้องเข่าหกสองตรงๆเลขวิ่งกะ สองกับหกกันมามันอันนี้ อันนี้คือมือวันจันทร์ เข่าหกสองตรงๆบัดนี้มือวันพุธบัดบ่เข่าพี่น้องมือวันพุธบัดหลุดนี่ของพ่อบ้านสวน หลุดเนาะพี่น้องบ่เข่า เนาะมาตามกัน มือแรงละสองทุ่มครึ่ง เห็นอยู่ตัวเนาะพี่น้อง ขั้นเปิดไฟบัดโทรศัพท์บัดเต้น วันศุกร์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา งวดสุดท้ายแล้ว งวดสุดท้ายแล้วเดือนพฤศจิกา ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน บนล่างวิ่งลูดนี่ วิ่งลูดบนล่าง เก้า เก้ากับสี่ เก้ากับสี่พี่น้อง พ่อเพิ่น เน้นที่เก้าได้อพี่น้องเด้อ เด่นเก้ารองสี่ จับคู่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสี่ มันมีหอดเก่าเก่า เบิ่นเก่าเก่าวันนี้ เก้าเก้า เก้าเก้า สี่สอง สี่สี่ มีเก่าเก่ามีสี่สี่เลขเปิด สี่หก สี่หก สี่เจ็ดพ่อมันจะให้อัน แปดคู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะบนล่างนี่แปดคู่ตลอด ของพ่อมันส่วน ส่วนเลขสามตัวมันก็มีให้มาสองคู่ สี่ เก้า สาม หก เก้า สามโอ้มีตาล สี่กับหกหลักร้อย สี่กับหกนี่เป็นหลักร้อย มาเบิ่งตัวพ่อเพิ่นเน้นบัดนี้ เก้าสาม เน้นเก้าสาม เน้นทั้งติดสี่ติดเก้าพี่น้อง เก้าสาม แล้วก็สี่หก สองคู่สองหางตัวเน้นตัวเด่น พี่น้องห้องบ้านนี่ ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน บนล่างวิ่งลูด เก้ากับสี่เน้นเก้าเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าเก้า สี่สองสี่สี่ สี่หกสี่เจ็ด พ่อเพิ่นมาเน้นให้เก้าสามสี่หกเด้อพี่น้องเด้อเก้าสามกับสี่หก ส่วนเลขสามตัวนี่สี่เก้าสามหกเก้าสามเด้อพี่น้องสองคู่สองหาง นี่ ลายมือของพ่อบ้านสวน ใครอยู่ดอกบ่ได้เขียนใส่อันแป้นปีก เมื่อนี้เขียนใส่กระดาษอยู่แสดงว่าว่างแล้วเกี่ยวเขาแล้วแล้ว เพราะว่าพ่อมันไปน้ำรถเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามนี้แล้วพี่น้องเด้อ โชคหมานกันสุผู้สุคน เนาะ ขอบคุณพ่อบ้านสวนในหลายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม